จุดนี้ที่อาจมองข้ามนักสืบแฉเบื้องหลังคนนอกใจ วิธีสุดแนบเนียนในการนัดเจอชู้รักทำง่ายๆผ่านแอปที่มีกันทั่วไป การนอกใจเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากพบเจอนะคะ แต่ก็ยังคงเกิดขึ้นได้เสมอ อีกทั้งเทคโนโลยียังทำให้การนอกใจกลายเป็นเรื่องง่ายยิ่งกว่าเดิม เว็บไซต์ Mueller Media ได้มีการรายงานข้อมูลจากพออีแวนนักสืบเอกชนจาก iSpy Detective ที่ออกมาเปิดเผย ถึงวิธีการที่เหล่าคนเจ้าชู้ใช้เพื่อนอกใจคนรัก ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ภายใต้กิจกรรมอันเรียบง่ายที่ดูเหมือนไม่มีอะไร และแอปธรรมดาในสมาร์ทโฟน พ่อเผยว่าสิ่งเหล่านั้นล้วนมีส่วนช่วยปกปิดการนอกใจได้อย่างแนบเนียน และเขาก็เห็นการเพิ่มขึ้นของผู้คนที่หันมาใช้แอปปฏิทิน แชร์ร่วมกันกับผู้อื่น เพื่อวางแผนการนัดเจอกันแบบลับๆ โดยที่คนรักตัวจริงแทบจะไม่สงสัยเลย เมื่อดูผิวเผินแล้วมันก็ดูเหมือนนัดไปหาหมอฟัน หรือนัดประชุมที่ไม่น่าจะมีอะไร แต่หากคุณขุดลึกลงไป รายการในปฏิทินเหล่านั้นมักจะมีไว้เพื่อปกปิดอะไรอย่างอื่น และพอยังเผยอีกว่าเขาเคยเจอกรณีที่คนลงตารางปฏิทินในช่วงเวลาเดียวกันทุกสัปดาห์ ในสถานที่นัดพบแตกต่างกัน โดยที่สุดท้ายก็ไม่มีร่องรอยของการทำงานจริงๆ อยู่เบื้องหลังการนัดพบนั้น พอยังพบคนที่ล้ำกว่าการลงบันทึกธรรมดา แต่ถึงขั้นสร้างโค้ดลับที่ลงรายละเอียดไว้ทั้งหมดเช่น เป็นการนัดกินมื้อกลางวันกับทีมงาน หรือโทรหาลูกค้า ซึ่งแน่นอนว่าหากคนรักตัวจริงมาลองเช็คดู มันก็เหมือนกับการนัดหมายธรรมดาทั่วไปเกี่ยวกับงาน จนแทบไม่สงสัยอะไร ยิ่งไปกว่านั้นแอปเหล่านี้อาจจะช่วยซ่อนการสื่อสารระหว่างกัน สามารถแชร์ได้แบบส่วนตัว แถมยังวางแผนล่วงหน้าได้เป็นเดือนๆ และยังลบข้อมูลได้ง่ายๆอีกด้วย พอชี้ว่าหากคนรักของคุณเริ่มดูเหมือนทำงานเลิกดึกตลอดในวันอังคาร แต่กลับไม่มีสายโทรหาเขาไม่มีอีเมล หรือคำอธิบายใดๆ ก็ควรที่จะเอะใจสงสัย เขาพบว่าการนอกใจส่วนใหญ่จะถูกเปิดโปงเมื่อผู้คนเริ่มสังเกตเห็นความไม่สอดคล้องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น เขายังแนะนำให้ลองสังเกตพฤติกรรมที่ดูไม่ปกติต่างๆ เช่น อยู่ๆก็เริ่มห่วงโทรศัพท์ของตัวเอง ปกป้องไว้ไม่ให้ใครดู หรือมีตารางเวลาที่ไม่สมเหตุสมผลเพิ่มเข้ามา ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ